ขออนุโมทนาสาธุการกับท่าน ผู้รับชมรับฟังรายการธรรมจาริก บันทึกการเดินทางของเจ้าหัวป่ายาคูดง การเดินธุดงค์ครั้งนี้ มีประโยชน์ มีอานิสงส์ มีความรู้ มีความเข้าใจ มีประสบการณ์ เป็นธรรมะ ธรรมชาติชนิดหนึ่ง เรียกว่าธรรมชาติวิทยา ใช้คำว่าธรรมชาติวิทยา คือธรรมชาติล้วนๆ วิทยาหมายถึงกลไกชนิดหนึ่ง ซึ่งทำให้เราได้รู้จักเรื่องราวของธรรมชาติในภูในผาในป่าในดง ในหุบเหว โน่นธรรมชาติน่าดู หินชะโงกสูงชัน เป็นถันเป็นฐานเป็นแถว เป็นถ้วนเป็นที่ พูดอย่างนี้ก็ได้ ทันถ่วนทีแถว พูดเป็นภาษาอีสานภาษาลาวโบราณสมัยเก่า คล้ายๆกับจะเชิงออกในรูปแบบผญา ผญาก็คือคำกรสุภาษิตของคนโบราณอีสาน คนลาว คนไทยพี่น้องสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงน้ำของ ซึ่งเคยเป็นแผ่นดินหนึ่งเดียวกัน อาณาจักรล้านช้างร่มขาวสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้แตกแยกกันไป เป็นไทยเป็นลาวแล้ว ก็ธรรมดาโลกมันเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของสังคมหมู่มวลมนุษย์ ยื้อแย่งแสวงหาดิ้นรนขนขวายปากกัดตีนถีบหามาได้ แย่งกันเป็นเจ้าเป็นนายเป็นใหญ่เป็นโต แย่งกันกิน แย่งดินกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นโต แย่งสถานที่ แย่งเขตการปกครอง แย่งอากร แย่งภาษี หลายแย่ง อันนี้ก็ถ้ำหนึ่งนะ ถ้ำเทิบเฉยๆหรอก ตัวนี้ถ้าสร้างเป็นสถานที่พักพิงอาศัยพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า สวยงามธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง ได้ตรงนี้ ทำเป็นที่ท่องเที่ยวก็สวยงาม แต่ใครไม่อยากทำหรอก ทางมันเข้ามาไม่ได้ ทางรถก็มาไม่ได้ ทางคนก็เดินยาก แต่สวยงามเท่าที่เห็นมาไม่มีที่ไหนสวยงามอย่างนี้ อันนี้รู้สึกว่านี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ มันแตกต่างกันนะ หินแตกต่างกันนะ หินนี่จะรู้สึกว่าจะเป็นไม้ เนี่ยไม้ แต่มันฝังอยู่ในเนื้อหิน มันหลายปี นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่เห็นไหม สุดแล้ว เป็นไม้ตะเคียนบ้าง ไม้สักป่าบ้าง ไม้ตะแบกป่าบ้าง มันก็ ถูก ธรรมชาติ ดึง กลมกลืนอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับน้ำหินปูนหินทรายที่อยู่กับ ภูเขากับธรรมชาติ Balance of Earth and Clean Earth มันก็เลยเกิด เป็น ไม้ชนิดกลายเป็นหิน อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็เป็นได้เนี่ยภูเขา หินรูปนี้สูงตระหง่านเลย ธรรมชาติอย่างนี้น่าอยู่ เหมาะสม แก่บุคคลที่ชอบธรรมชาติ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ขนบธรรมเนียมประเพณี ของคนเห่อเหิม ในด้านวัตถุ ไม่ใช่คำ ธรรมเนียมประเพณีของคน ติดอยู่ใน สังคม วุ่นวาย ในบ้านในเมือง ไอ้สังคมที่กล่าวนี่ก็คือสังคมยื้อแย่งแสวงหานั่นแหละโอ้ จะไปปีนขึ้นได้ไหมนะ ก็ไม่ไกล 2-3 ก้าวแต่ว่ามัน ชันเอ้า ขึ้นอีกอย่าหล่นนะ มาคนเดียวถ้าหล่นนี่เรียบร้อย โอเคขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว แหม สวยงาม ตรงนี้ก็ยิ่งสวยงาม แหมถ้ำนี่นับไม่ได้เลยนะ เลือกอยู่เลยภูเขาลูกนี่ไม่ต้องไปก่อสร้างอะไร เลือกอยู่เลย อยากอยู่ตรงไหน อยากอยู่ถ้ำไหน เลือกอยู่เลย สวยปานนี้ หาที่ไหนไม่ได้ ตามที่อาตมาเคยมาเคยไปเคยเที่ยว ภูผาป่าถ้ำ แต่ละแห่งเนี่ย ไม่มีที่ไหน สวยงามปานที่นี่ ไม่มีที่ไหน สวยเหมือนตัวนี้เลยนะตัวนี้สูงกว่าใครๆแต่ทางขึ้นไม่ได้ ทางสำหรับทางรถอย่าหวังเลย แต่ทางเดินมันก็ยัง ลำบากอยู่แล้วจะไปทางไหนดีตอนนี้ ถ้าไปตรงนั้นก็มีถ้ำอีกมองเห็นถ้ำ แต่ไม่ไปมันไกล มันไกล มันต้องไปนี่หว่าถ้างั้นมันก็ไม่เห็นทางลงอีกบ้านหนึ่งว่าเขาอยู่ตรงไหน ต้องขออภัยต้องไปทางนี้ก่อน ขอเดินในสันเขา นี่ถ้าคนชอบอย่างนี้มาอย่างนี้ มีความสุขชนิดหนึ่ง สุขแบบชนิดที่โดยไม่ต้องติดในความสุข ถ้าเราติดในความสุขแล้ว แหมถ้าเราไม่ได้มามันก็ทุกข์สิ คือเมื่อเรามาก็ให้มันมีสุข เมื่อเรากลับไปก็ให้มันมีสุข เพราะคิดว่าตัวเองได้มาแล้ว ได้กระทำแล้ว ได้เดินตามประเพณี ของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็มีความสุข แต่ถ้าคิดว่าอยู่อย่างนี้สุขอย่างอื่นไม่สุขถ้าคิดอย่างนี้ มันก็สุขแบบติด ถ้าสุขแบบติดไม่มีวัน ไม่มีวันเลยที่จะต้อง เห็นความสุขที่แท้จริงเพราะมันสุขแบบปลอมๆสุขแบบยึดติด แต่นี้เราจะยึดถือ โดยไม่ต้องยึดติดโอ้ขอลงเหวชันชัน เนี่ยดูรอบๆก่อน ดูรอบๆก่อนแล้วก็ดูธรรมชาติ วิวทิวทัศน์ อ๋อ นั่นภูเขา ไอ้ลูกที่เรามองเห็นอยู่นี่ภูเขาลูกนี้เรียกว่าภูเขาหินตั้ง เพราะหินมันตั้งกัน3ชั้น4ชั้นมันตั้ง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 กันไว้ เหมือนกับคนเอาขึ้นไปกองกองกองกันไว้ แต่เสร็จแล้วมันก็เป็นธรรมชาติคือแต่ก่อนมันฝังดินอยู่เมื่อดินออกหมด มันก็เลย เหมือนกับคนเอาไปกองไปเทินไปแบกไปหามเอาไว้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้น คือดินมันถมโลกมันมาตั้งหลายชั่วคนแล้ว มันเหมือนกับคนเอาไปกองกองกันไว้ แต่ไม่มีใครกองหรอกธรรมชาติมันอันนี้ป่าลัง ต้นลังเตี้ยต้นโตแล้วแต่มันเตี้ยมีอายุยืน มาหลาย ปีแล้วนะน่าจะ60-70 ปี แต่มันโตไม่ได้มันไม่มีรากมันลงไม่ได้มีแต่หิน มาอย่างนี้ก็ มีความสบายใจอีกอย่างหนึ่ง ได้เห็นธรรมชาติ เห็นธรรมชาติ มันสวยงาม ก็เป็นธรรมวิทยา เห็นต้นไม้ต่างๆนานา เว้าแล้วก็เว้าอีกภาษาอีสาน ว่า ต้นไม้ต่างๆนานาสะภูพร้อมพันผวกอนันตัง นานามีต่างแนวหน้าใหม่แล้ว ผู้หมู่เฟื่องไฟสมเน่าการแกมเบอร์เกี่ยงกอมต้นเงี้ยวงิ่วดูดง อันมาดงหลวงกวาง หิมพานต์พงเถื่อนเดียดาดาดใหม่พนังเดียดาดาดหล่นพนังใหม่ป่าดอย ว่าสิเด้มีทั้งนกเนืองเต่า เอียงอวยหัวมังอันนี้หินอะไรสลับซับซ้อน มีทั้งนกเนืองเต้าเอี่ยงอวยโฮมหัง ขั้วนัวขันกอมไพพงดาว ฝูงหมู่หัสดีลิงเด่น แสนเสียงอ้อยอินบินสอดแสวหาสร้างป่าสร้างทานเอ๋ยว่าซั่น <laughs> เทศน์ในลำพระเวทก็ยังจำได้ เทศน์ตั้งแต่เป็นเณรน้อย นี่หิน เอาละ ดูไป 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 มีทุกรูปแบบ ใกล้จะเห็นหมู่บ้านนี่แล้ว ว่าทางลงมันทางไหน หินอะไรตั้งอยู่ตรงนี้ หินตั้งชันเหมือนกับปืนกลปืนใหญ่เลย ก็ธรรมชาติของมันมีทุกรูปแบบ นี่แหละธรรมะที่แท้จริง ต้องออกสัมผัสอย่างนี้ ไม่ใช่นั่งเทศน์อยู่บนธรรมาสน์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็กล่าวพรรณนาไป ดูดาสาธุโบสัปปุริสาทั้งหลาย อันว่าต้นไม้ต่างๆนานาในภูในผาในป่าในถ้ำ ในหินในชะโงกแห่งหุบเขาผาสวรรค์อะไรก็แล้วแต่ สวยสดงดงามแต่ตัวเองบ่เคยเห็นเลย <laughs> ขออภัยนะ ขออภัย ขออภัย ก็จะเป็นการกล่าวกันสำหรับบุคคลไม่เคยมา ยิ่งพระเราบางท่านพิกลพิการมันก็มาไม่ได้ จะไปว่ากันก็ไม่ได้ ก็เขาพิกลพิการแขนขาตีนมือ เป็นคนขั้นทักทีเทีย แต่ก็อยากบวช เมื่อมาบวชแล้วมันจะมาอย่างนี้ก็มาไม่ได้ เราก็ไม่ว่ากันหรอก ธรรมชาติของคน บวชเพื่อรักษาศาสนาซอยกันนี่แล้ว แต่ว่ามันมาไม่ได้ มันก็จะไปว่ากันก็ไม่ได้ ก็ขอให้เข้าใจเจ้าหัวป่ายาคูดงที่บรรยายไป อย่าเอาเรื่องโทษโกรธเคือง แล้วมันจะเป็นบาปเป็นกรรม ทางอาตมาและทางท่านผู้ที่จวงจวบซึ่งกันและกัน อาตมาพูดไปตามวิสัยทัศน์ของธรรมะโวหาร ธรรมวิทยาธรรมชาติ เฉยๆหรอก ไม่มีอะไร ถ่ายให้ดู ดูไป เบิ่งไป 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 พี่น้อง เบิ่งไป ดูไป อันนี้ก็มีถ้ำอีกเด้นี่ แหม ถ้ำอะไรเนาะ ตัวนี้ต้องขอวางยามก่อนนะเว้ย บ่ไหวดอก ตกลงนี่นะ ห่วย บ่มีไผมาเบิ่งเจ้าเลย อุ้ย ไม่ หมากอะหยังน้อ หมากขวีด หมากขวีด นี่หมากเกียง หมากเกียง นี่ต้นเกียง เดี๋ยวจะถ่ายต้นเกียงให้ดู เกียงก็หันดันเดินด้วนเยี่ยม ไอ้ที่เขาเทศน์ในลำพระเวสนะ เพียงมากุมสารคุ้มใจที มีม่วงมีไม้ม่วงหวานนะ จักบ่ไม้เต่าต่างใน ต้นต่างในดงสกุณาแนวนกหอกหอมเห็นอม มีเบิดบกพอกพร้อมยุ่มว่ากอเกียงเนี่ยนี่เห็นบ่เกียงเกียงมาเบิ่งเกียงบาดนี่เบิ่งเกียง นี่หมากเกียง มันยืดไม่ได้นะมันอยู่หน้าผาเห็นไหม เห็นไหม โอ้ตาเขาบ่เห็นนะตาผู้ทายก็บ่เห็น เห็นไหม โอ้ยมันบ่เห็นหรอกเว้ย โอ้ยมันยืดบ่ได้ เห็นแต่ใบมันก็เอาถอเว้ยเนี่ยหน้าผา เห็นแต่ใบเห็นมั้ยหมากเด่นมาเห็นมั้ย น่าจะเห็นหน้ากล้องก็บ่ชัดต้นมันต้นตัวบนเห็นไหม มันตัวบนหมากเกียง น้ำมังกลมกินเกียงสารพีพันแดงเดียงเสดอเต็นหมูทองเม็นน้ำหมาใน เขาจะว่าเทศได้ลำพระเบศจุลพลมหาพล สนีใบแก้มคาง มีหมูป่าแหลงกาลอกเต้น หอกหอกเต้นแต่เล่นดินแลน ดูมันแขนเหี่ยวจับตรงเตงต้นตนจังว่าตรงเตงเจ้าสุยสะโกตรงเตงนุ่งสงเสงพายเป้งยามทอง ฟ้าห้องทรงขามทงแถวลัดมาแล้วมันว่าไปแล้ว หกโกโลโกกีลากาวาวอนและนกไซห้องเต็นไตไปมาทุมมาจับไม้ต้นหลังทุมมังจับไม้ต้นนาเตทุมมา อันมาไม้ทั้งหลายพุงนั้นมีลำมันสูงลำยิงมีกิ่งอันนกหนาสาลิกาจับเขียนใหญ่ห้องแล้วซองคันคัน ไปมาก็มีแลก็ว่ากันไปตามเทศธรรมพระเวทสมัยก่อน มีทั้ง ตีน เตาตีนเตาเตี้ยขัวตาเดินดง สารพีพันเดียงแดงเสด็จเต็ดหมูทองเหม็นน้ำมาใน สนี่ใบแก้มคาง แล้วก็ไล่ไปถึงละมังกลมกินเกียง ต้นเกียงนี่ใบมัน ฝาดฝาดขมขม ส้มส้มสามรสชาติ ปุยลุย เฮ้ย กินแสบกับปนกับแจวกับ ลาบ ลาบ กวางลาบฟ้าน โอ้อร่อย โอ้ บอกแล้วก็ คุยกับปนคุยกับลาบเนี่ยแน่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  คิดไปแนวบ่แม่นได้เลยเจ้าหัวปลาหญ้ากูดง มาเที่ยวธรรมชาติละหาคิดแนวกินละบัดนี้สิบ่จักแล่นเข้าบ้านเข้าเมืองติ <laughs> อันนี้พูดเป็นบรรทัดฐานเฉยๆ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงสิ่งเหล่านั้น กินก็ได้ไม่กินก็ได้ แต่ว่าบ่กินตายเด้ กินบ่กินข้าวตาย กินข้าวมีชีวิต เอาละโอ้ภูผาป่าดงมันถ่ายธรรมชาติจะขึ้นไม่ได้ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะจึงจะถ่ายเห็นหมู่บ้านได้ขึ้นไปอีกนิดหน่อย อีกนิดหน่อย อุ้ยมีแต่ป่าเล่า นกกดฮ้องในเหล่าดอนเหล่าพุ้นเน้อว่าติ นกเขาเขียวชอบเชยชมฮ้อง มันก็คู่คู่เขาคู่เขา จับจองเฮฮ่ำฮ้องผสมเข้าใส่กัน บ่คือคนเฮานั่นปานติดคุกทางใจแม่ใหญ่เอ๋ย สังบ่อายฝูงสัตว์หมู่สักกุณาเข้า มีเงินทองเหลือล้นเงินคำใช้จ่าย ภายในใจผัดแฮงฮ้อน ปานนอนย่างขี้ถ่านไฟแท้แล้ว เอาส่ำนี้ก่อนแล้วกะโยมเอ๋ย